คลิปนี้นะโทนี่พาทุกท่านมาสักการะศาลเจ้าพ่อเนินสูง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองตั้งอยู่ที่ตลาดทุเรียนเนินสูง ตลาดขายปลีกขายส่งทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรี เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้าง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ รีวิวศาลเจ้าเนินสูงนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็เป็น ศาลเจ้านะครับที่อยู่กลาง ตลาดเลยนะครับ ลองดูโดรนนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็น คล้ายๆเป็นเนินขึ้นมานะที่เขาถึงเรียกว่าเป็นเนินสูง แล้วก็จะมีต้นไม้ล้อมเลยเห็นไหมครับเนี่ยลองดูที่โดรนที่นะให้ดูนะครับเห็นไหมแล้วก็ลายล้อมไปด้วยร้านค้าส่งทุเรียนล้อมไปหมดเลยทีนี้นะครับ มาทั้งทีนะครับ เราก็ต้องขึ้นมานะครับ มาสักการะนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ลูกเพจนะครับ ที่สวนทุเรียนทั้งที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็ที่ จังหวัดอื่นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันครับไป นะครับ นี่ก็คือทางขึ้นมานะครับ ขึ้นมาก็จะมีที่จอดรถนะครับ แล้วก็เป็นเนินก็คือเป็นคล้ายๆภูเขานี่แหละนะครับ แล้วก็นะครับร่มนะครับ มีต้นโพมีต้นโอ้โหต้นทุเรียนหรือเปล่าไม่ใช่นะน่าจะเป็นต้นอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นต้นไม้โบราณแน่นะครับ อายุน่าจะไม่ต่ำกว่า200 ปีนะครับ แต่ละต้นแต่ละต้นนะครับ ผมนะอ่ะนะครับ แล้วก็นะครับ ก็ถามว่าเคยมาไหมไม่เคยนะครับ ก็มาครั้งแรกเลย ทางขึ้นน่าจะอยู่ทางนู้นมากกว่านะ เดี๋ยวเราลองเดินไปทางขึ้นแล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นทางจอดรถนะครับ ทางขึ้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะมีกระไดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันนะครับ ใครที่มาที่ตลาดเนินสูงนะครับ ก็อย่าลืมแวะมานะครับ เพราะว่าก็เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่ไงครับคือทางขึ้นนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ จะมี นะครับติด ข้อความนะครับ แผงทุเรียนเล็กแก้มแดง นะครับ แล้วก็นี่ครับ แผงทุเรียนเล็ก6กิโลโบ นะครับ แล้วก็เนี่ยครับมีทางขึ้นนะ แผงทุเรียนตั้มแจ่มนะครับ แผงทุเรียนแฮกหนึ่ง นะครับ แผงทุเรียนโชคบุญช่วยเจ๊น้อยแบงค์เรนู แผงทุเรียนป้าแย้มลุงเสิร์ช แผงทุเรียนเบียร์จอย แผงทุเรียนป้าแป้งหนูแหลม แผงทุเรียนป้าหวังลุงรอง แผงทุเรียนเจ๊ติ่งน้องพรน้องแพน นะครับเห็นไหมนี่ก็น่าจะเป็น คน นะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ชาว แผงทุเรียนที่นี่นะครับ น่าจะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับบริจาคนะครับเงินนะครับช่วยในการสร้างบันไดนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นบันไดสวยมากเลยนะเห็นไหมเป็นมังกรนะครับสองฝั่งเลยนะด้านซ้ายก็มังกรด้านขวาก็มังกรนะครับ น่าจะเนี่ยครับแล้วก็มีชื่อสลักไว้นะครับแต่ละแผงแต่ละแผงนะเป็นความร่วมแรงร่วมใจนะครับของแผงทุเรียนที่นี่นะครับสร้างศาลเจ้าพ่อเนินสูงขึ้นมานะครับอ่ะไปสักการะกันนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับก็คือ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น โคมไฟนะครับ อันนี้นะก็ไม่รู้ความหมายนะครับว่ายังไงนะครับแล้วก็จะมี เต่านะครับ สองตัวนะครับ เต่าทองเลยนะครับเต่าสีทองนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งสองตัวนะหันหน้าไปทางขวา ทั้งคู่เลยนะครับหันขวาทั้งคู่เลยสังเกตไหมนะครับลองดูนะเห็นไหมหันขวาทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ เนี่ยครับมีธูป นะครับมีธูป มีที่จุดธูปนะครับขออนุญาตนะครับมีที่จุดธูปนะครับแล้วก็เป็น แท่นนะครับเป็นหินอ่อนนะครับ นะครับแล้วก็นี่ครับก็จะเป็นน่าจะเป็นที่วางนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ จีนนะครับผมนะครับสไตล์จีนนะครับศาลเจ้าพ่อเนินสูงนะครับนี่ถึงแล้วนะครับ ก็ได้มาสักการะนะครับนี่ครับเจ้าพ่อเนินสูง นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับเจ้าพ่อเนินสูงนะครับ ขออนุญาต นะครับขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับเจ้าพ่อเนินสูงนิดนึงครับ นะครับขออนุญาตครับ นี่ครับผมนะครับก็เป็น สิ่งสักการะนะครับของที่ อำเภอเนินสูงนะครับตลาดเนินสูงจังหวัดจันทบุรีนะครับผมนะครับ นี่ โอเคอุ้ย นะครับเดี๋ยวเรา มาทั้งทีนะครับเราก็จะมา สักการะเจ้าพ่อเนินสูงกันนะครับ ของน้ายังไม่ได้ทำสวนทุเรียนนะครับก็ยังไม่ได้ทำแต่ว่าจะไหว้นะครับ ปีนี้ก็มีอุปสรรคเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น BY2 แคดเมียมนะครับก็เดี๋ยวจะขอพรให้เจ้าพ่อโนนสูงนะครับช่วยคุ้มครองนะครับชาวสวนทุเรียนทุกคนนะครับ ทั้งที่จังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็ที่จังหวัดต่างๆนะครับกี่ดอกวะ นับดิ กี่ดอก <laughs> เดี๋ยวขอนับก่อนนะครับว่าเขาใช้กันกี่ดอก1 2 3 4 5 6 6ดอกอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ดอกครับนะครับ9ดอกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับผม9ดอกนะครับเทียน1เล่ม นะครับเดี๋ยวบริจาคเงินหน่อย100 บาทครับ โอเคนะครับแล้วก็ธูป9ดอกนะครับ ไปเช็ค ร้อน <laughs> พอง โอเคครับ โอเคครับ ขอให้นะครับ ชาวสวนทุเรียนนะครับที่ติดตามช่องของน้าโทนี่หมวกฟางนะครับทุกท่านนะครับ จงประสบนะครับความสำเร็จนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับประจำปี 68 นี้นะครับแล้วก็ปีต่อๆไปนะครับขอให้ไม่มีอุปสรรคนะครับในการปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่านะครับบริบูรณ์นะครับราคาก็ดีนะครับคนจีนก็ชื่นชอบนะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับผมนะครับ ขอพรนะครับ ส่งไปถึงนะครับ ชาวสวนนะครับทุเรียนทุกคนนะครับที่ติดตามช่องของน้าโทนี่หมวกฟางนะครับให้ เจ้าพ่อเนินสูงนะครับช่วยคุ้มครองนะครับผมนะครับสาธุ ครับ อันนี้ก็คือนะครับเจ้าพ่อเนินสูงนะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับใครที่มีโอกาสนะครับมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็อย่าลืมมาสักการะเจ้าพ่อเนินสูงนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ